สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคน วันนี้แม่เมย์กับน้องสตังค์พาพี่ไปมาหาหมอพี่ไปเป็นอะไรคะ
พี่ไป เดินเลย ข้างหลัง
โดนขาเข้าล้อจักรยาน
โดนค่ะเขารอจักรยานนะคะวันนี้น้องสตางค์ก็พาน้องสไป อยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลอะไรคะกรุงเทพ
กรุงเทพ
ราชสีมา
ราชสีมา
มาให้กำลังใจพี่ไปด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้พี่ไปกำลังเอ็กซเรย์อยู่ มานะคะเดี๋ยวรอพี่ไปออกมาตอนนี้พี่ไปกำลังเข้าไปเอ็กซเรย์เท้าอยู่
แต่ น้องสตางค์ก็อยู่ที่โรงพยาบาล
นี่ ไปเดิน
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพแต่น้องสตางค์ ก็อยู่ที่ห้องเอ็กซเรย์นะคะ
รอพี่ไปออกมานะคะ นี่ค่ะน้องสไปกำลังออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะ น้องสไปก็จะน้องสไปออกมา
ออกมาแล้วค่ะ
และน้องสตางค์นะคะก็จะได้ไปซื้อขนม อร่อยอร่อย
เจ็บไหมคะ นี่ค่ะ ขาที่เข้าล้อรถ เป็นแผลเลือดออก
ไม่ใช่ นะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องสไปซ์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าต้องทำแผลขนาดไหนเพราะว่าหนังข้างหลังเปิด
แม่ต้องบอกหนูด้วย
นะคะน้องตังเป็นกำลังใจพี่ไปไหมคะ ไปค่ะไปรอทำแผลที่นี่ ค่ะอันนี้ทำแผลเรียบร้อยแล้ว สรุปกระดูกไม่เป็นอะไร แต่หนังถลอกหมดเลย
นางไม่ถลอก
แล้วก็ เย็บ2 เข็ม เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ